ตัวนี้เป็นวิตามินที่ทำให้คุณภาพการนอนหลับของเราดีขึ้น หลับลึกขึ้น ไม่ตื่นกลางดึก สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมาแนะนำวิตามินสำหรับคนที่นอนน้อย พักผ่อนน้อย เรารู้สึกว่านอนไม่เต็มอิ่ม ความจำไม่ค่อยดี สมองไม่ค่อยแล่นแล้วแบบนี้ ตัวนี้เลยค่ะ VistraBacopa นะคะ สารสกัดจากพรมมิ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สิบสอง แล้วก็ บี หก ตัวนี้อ่ะดียังไงแล้วเหมาะกับใครนะคะ เริ่มจากตัวนี้เป็นวิตามินที่ทำให้คุณภาพการนอนหลับของเราดีขึ้น หลับลึกขึ้น ไม่ตื่นกลางดึก มันจะหลับสนิทตลอดทั้งคืน แล้วพอตื่นมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเปลี้ย สมองไม่เพลียไม่อ้อง คือเหมือนเรานอนมาเต็มอิ่มอะสมองเรานะคะก็จะแล่นพร้อมทำงาน แล้วความจำก็ดีขึ้นด้วย ทั้งที่จริงๆเนี่ยเราอาจจะนอนในปริมาณเท่าเดิมนะคะ แต่มันเป็นการนอนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเรากินวิตามินตัวนี้ แล้วพอเรานอนมีคุณภาพเนี่ย มันก็จะส่งผลกับสมองนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มที่ มันไม่ใช่วิตามินที่ช่วยให้เรานอนหลับเหมือนพวกเมลาโทนินนะคะ คือเราต้องนอนเอง แต่มันอะจะไปส่งผลกับการนอนนั้น คือไม่ใช่ยานอนหลับหรือว่ายาที่ช่วยให้เราหลับง่ายขึ้นนะไม่ใช่นะ เหมาะกับคนที่ต้องใช้สมองหนักๆอย่างนักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานทั่วไปเลยอะที่รู้สึกว่าช่วงนี้นอนน้อย พักผ่อนไม่พอ ติดซีรีส์ทำงานถึงดึกยันเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากให้การนอนแบบทุกวินาทีมีประสิทธิภาพนะคะ ก็กินตัวนี้ได้นะคะ เป็นตัวช่วย มันเป็นวิตามินที่เสริมแล้วก็ส่งผลกับสมองของเราเนาะ ก็จะเหมาะมากๆกับคนที่ต้องทำงานหรือว่าเรียนหนักๆเลยอะตัว Bacopa นะคะ สารสกัดเขาก็คือจะเป็นสารสกัดจากพรมมิเนาะ มันจะเป็นพืชขนาดเล็กของญี่ปุ่นอะอันนี้เขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็จะเน้นเนี่ยแหละช่วยบำรุงสมองป้องกันความจำเสื่อมด้วย จะเพิ่มสมาธิให้เราเนี่ยทำให้ทำงานหรือเรียนเนี่ยสามารถจดจำอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้น ใครที่นอนไม่หลับเพราะว่าเครียดวิตกกังวลมีเรื่องให้คิดเยอะอะตัวนี้มันก็ช่วยบรรเทาภาวะซึมเศร้าด้วย ก็สามารถทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็นอนได้อย่างเต็มอิ่มนะคะ เป็นตัวที่แพรกินบ่อยมากๆช่วงนี้ พอรู้สึกว่าเราอะทำงานแล้วก็นอนน้อยอะบางทีก็นอนไม่เป็นเวลานะคะ แล้วพอกินตัวนี้เข้าไปอะตื่นมาเรารู้สึกว่าสมองมันปลอดโปร่ง สมองแล่นพร้อมทำงาน ซึ่งถ้าปกติอะคะตื่นมาเราตื่นเที่ยงตื่นบ่ายอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกอ่องๆใช่ป่ะแบบว่านอนเยอะเรายิ่งเพลีย มันเหมือนเป็นการนอนที่มันไม่มีประสิทธิภาพอะก็เลยต้องหาวิตามินเป็นตัวช่วย เมื่อก่อนก็คือกินแต่วิตามินบำรุงผิว ให้ขาวให้ใสอะไรแบบนี้ใช่ไหมพอแก่ๆมาเริ่มแบบอายุมากขึ้นอ่ะก็ต้องมาพึ่งพวกวิตามินพวกเนี้ยที่แบบช่วยบำรุงสมองบำรุงอะไรก่อนที่เราจะแบบความทรงจำไม่ไหวแล้วนะคะก็แนะนำเป็นตัวเนี้ยคือมันดีกับแบบความจำเรามากๆเลยนะใครที่มีปัญหาแบบนี้อยู่อ่ะก็ลองกินดูนะคะพอสมองแล่นหนักงานมันก็จะเดินเนาะเราก็จะเครียดน้อยลงด้วยแบบซองนะคะก็หาซื้อได้ที่ 7-11 แล้วก็แบบกระปุกสามสิบเม็ดอ่ะก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปบูธวัตสันห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยหรือใครจะไปช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะ Shopee Lazada คือมีเยอะมากๆเป็นวิตามินตัวหนึ่งที่ดีแล้วก็แนะนำเลยช่วงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรด้วยค่ะ